โอเคครับทุกคน วันนี้เราก็มากับช่องอะไรดีอ้าวพูดสิเฮ้ยไอสองคนเงียบทำไมวะสองตัวที่ชื่อว่า
อ๋อผมชื่อหมอนครับผมชื่อหมอน
มันมาใหม่ครับเด็กใหม่เด็กใหม่เด็กใหม่ของช่องเราเลยเด็กใหม่อ่ะ
ใหม่ครับเด็กใหม่ครับผมเป็นเด็กใหม่ผมเป็นเด็กใหม่ครับ
ส่วนไอ้นี่ก็เคยเห็นกันไปแล้วรอบหนึ่งเฮ้ยคลิปไหนวะเออไอเกมแนะนำตัวไปเพื่อน
ใช่ครับผมเกมครับ
ก็ใช่ครับวันนี้เราก็มากัน3คนที่จริงนะเพื่อนอีกคนนึงครับแต่มันบิดเพราะฉะนั้นก็มากันแค่นี้แหละไป
5 minutes later.
เอ yo what the hell ไอ้น้องเข้า Roblox ไอ้น้องคนอื่นเขาจะอัดกันแล้วไอ้น้องน้องเข้ามาน้อง6 นาทีแล้วน้องมันไม่รู้จักวิธีการ entertain คนดูเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำให้วันนี้มีผมเกมมอนแล้วก็ไอ้มอสเอออะไรก็อะไรนั่นแหละมันอะไรเป็นยังไงกูอยากเจอผีเฉยๆ
แบบมันกาก
เออไอ้โอเคครับทุกคนพวกผมหมดมุกแล้วเพราะฉะนั้น The Mimic เลยเถียงกันอยู่นั่นแหละ yes or no yes sir หน้าปกมันยัง sigma เลยอะไม่ไหวว่ะเฮ้ยตัวอ้วน
หมอนน้ำไปหมอนน้ำ
โอ้ยน่ากลัว
ดู quest มัน
แบบเจอคนชื่อ Skibidi List 6699อ่ะ ไปช่วยแป๊บนึงรอกูก่อน
อ่าอย่างนี้เลย
เอ้ยออกก่อนได้เปล่ากูยังไม่เข้าเลยเพื่อนเออ ได้เล่นแล้วทุกคนได้เล่นแล้ว
ไม่ใช่เก่งอ่ะ
พี่มืดนำเอง
นะ
ไอ้กูมันมืดทิพวะทำภารกิจสิเพื่อนว่าให้ทำอะไรก็ไปทางนั้นแหละเพื่อนประตูเข้าได้เปล่าเพื่อนประตูเข้าได้เปล่าไม่ได้ไปกันเพื่อนมีวีลแชร์ด้วยเออ
ให้คนแก่น้ำ ใหม่วะ ใหม่
ทุกคนระวังนะมันมีไอพิการคานไปคานมาอยู่
อ๋อเก็บของกระเป๋าเหรอ
เฮ้ยใครร้องเพลงเฮ้ยใครหายใจรถต้องขอกู
ใจ ตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ยปิดปิดปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
มอส โอ้
โอ้ยโอ้ยข้างหน้ากูเอ้ยทำไมกูเจอแอปเปิลลอยได้ปะเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้
อะไรวะน่ะ
ผีมาเจอกู
ย
แมปมันค่อนข้างจะมืดอยู่นะ
อันนี้ เอ้ย
ไอ้ผีอย่างเลื่อนเลย
โอ้ย เฮ้ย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 อย่ามาครับอย่ามาครับทำอะไรนะครับ
มันต้องหาอะไรมาเผาเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเจอกูมันเจอกูมันเจอกูมันตามกู
นี้ก็
เฮ้ยกูด้วย มันวิ่งได้ปะมันวิ่งได้ปะมันวิ่งได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาวิ่งได้ไม่บอกกูวิ่งได้ไม่บอกกูเอาพวกเคียนี่
วิ่งอะไรวิ่งอะไร มึงไม่รู้
รู้เรื่องแล้วเก็บเงียบเฮ
กูนึกว่ามึงรู้อ่ะ
เก็บเลยเอาไป้เผา
ย เฮ้ยทุกคนผมไม่ไหวว่ะโอ้เฮ้ยมีใครเจอกุญแจไหมอ่ะ
เกมมันตัวหนึ่ง
มันมีเซฟข้างบนอ่ะ
อ๋อไม่
มันมีเซฟข้างบนอ่ะเพื่อนเปิดหน่อยเพื่อน
เราใต้เตียง
ทุกคนเห็นแบบที่ผมเห็นป่ะ
โดนมาสองรอบ
เห็นแบบที่ผมเห็นป่ะนั่นน่ะนั่นน่ะซูมยังไงวะกดซูมได้ป่ะวะไม่ได้ performance ระดับเลยเอ้ยอะไรค้านข้างหูกูไปค้านที่อื่นไปหลอกเพื่อนกูนู่นไปอย่ามาหลอกกู
เฮ้ยหลอกมาเยอะเว้ย
แล้วนี่ทำอ่ะ
อย่าครับเพื่อนมึงเพื่อนกูจริงปะเนี่ยเอ้ย
ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ
map แม่งมืดไม่พอมึงยังจะตัวดำอีกนะมึงนะมึงนะอย่ามาทางนี้เลยผมไม่ได้ทำอะไรให้เฮ้ยกูเจอเตียงหลบเลยเอ้ยไม่มีงง
คืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยผีขี้โกงอ่ะ
อยู่เหมือนกัน อะไรขี้โกงใครขี้โกง
หม่อนโดน
ผีขี้โกง
ว้าวเย่ไปแล้วหนึ่งมันเหลืออีก2อันน่ะเราต้องเอาอะไรไปเผาวะมึงช่วยบอกของที่มึงต้องใช้ดิบอกมาดิไอ้กุญแจ2อะนะข้างบนเลยข้างบนเลยข้างใครไอ้ใครมีคีย์2 ข้างบนเลย
ผีขี้โกง เผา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 
แกไม่รอดแน่คน
อะไรวะ
เฮ้ยประวัน
กูโดน
เหี้ยตายต่อหน้ากูเลย
เนี่ยก็
<laughs> มันจะไม่มีงูใช่ไหมเอ้ย มาหลัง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 มาน้องหลังมาน้องหลังมาน้องโอเคครับทุกคนเดี๋ยว
หมอนไม่ได้เอาผีมาใช่ไหม
skip ไปตอนเราทำ quest เสร็จแล้วกันผมไม่อยากให้ทุกคนมาดูอะไรนานๆและน่าเบื่ออย่างที่ผมกลัวตลอดเวลานะครับไปครับ
กลัวขนาดนั้นเลยวะ
กูกลัวผี
โอ้โห
กูกลัวผีแต่มันเป็นฮาโลวีนเพราะฉะนั้นกลัวก็ต้องอัดว่ะน้องไม่รู้กูกลัวกูไม่ไปแน่ๆใครไปไปเลย
คุณแจอยู่ห้อง
การที่คุณเพื่อนเนี่ยทำแบบนี้มันไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ยินเสียงผี เฮ้ยเพื่อนช่วยหาของเขาว่ะกูกลัว
ไปไม่ได้กูมีกุญแจ
ไอเกมออกมาดิ น้องเฮ้ยไปไปไปมันกลับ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 โอเคไป
แจละไอ้วะ
กับ
โอ้ย
เฮ้ยกูเห็นไอ้บอลกลับกูก็ตกใจ <laughs> ไอ้บอลมึงทำงี้กับเพื่อนมึงใช่ไหมมึงทำงี้กับเพื่อนนะได้นะจำไว้กู โอเคทุกคนฟังเสียงเพื่อนผมเล่นกันไปแล้วกันผมกลัวป่ะโอ้ย
การที่ คุณทำแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องดีนะครับ
โอ
ผีมันอยู่ไห้นกูไม่กล้าเดินไปไอ้บอสเดินไปที่กูมีกุญแจกูเข้าไปดู
ย อั นสุดท้ายอะเปิดให้หน่อยเพื่อนกูกลัวจริงไม่ไหวว่ะเพื่อน มึงต้องเข้าใจกูเพื่อน ไม่เกณฑ์กูขึ้นจริงนะเว้ยโอ้มะเมียน
การที่คุณทำแบบนี้
เฮ้ยผีมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยรอบรอบรอบ
ชิบหาย กลับกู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 กลับ
ว้า
เราไปเอาของกันไหมเย่
มัน
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอันนี้คือผ่านแล้วเหรอ แค่นี้นะแค่นี้เลยเหรอ คือจบแล้วเหรอฮะ
ก็มันเป็นอีเวนต์อ่ะมันเป็นอีเวนต์หาของ
โอ้โห โอ้งั้นเอาแบบใหญ่เลยดีกว่าโอ้ไม่ทำให้กูตกใจฟรีโอ้
เอออย่าเลย
เอ้ยออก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 
คนเชิญไม่ทำ
โอเคออกไอ้เหี้ย
อ่ะกับเราพี่ไม่เล่นที่อะไรอ่ะ
เนี่ยแต่กูชอบ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยแต่กูชอบว่ะอาจไม่กลัวแบบกลัวขึ้นสมองเลยไอ้เหี้ย
ไม่เอาแล้ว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 อะไรอะไรอ่ะซัดตัวบนอะไรอ่ะไนท์สองอะไรน่ะเอามาหมดอ่ะโอเคทุกคนผมมาเล่นแบบนี้ก็ซิล่าเพราะเพื่อนแนะนำมาครับใช่ไหมแบบนี้ก็ซิล่าใช่ไหม
ไอ้หมอนมาเล่น
ไม่
แต่กูเห็นก็ซิล่าไอเกมต้องอันไหนอ่ะคือหนึ่งเหรอ
กด
กูจะเล่นเกมผีแค่ช่วงฮาโลวีนจำคำนี้ใส่หัวกะโหลกพวกมึงไว้กูกลัว <laughs> กู
แต่ชอบว่ะอาจไม่กลัวผีในผีไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ย
ไม่ชอบ มึงต้องเข้าใจว่ากูกรี๊ดตอนแม่กูด่าเมื่อกี้
กู
หรอ
กูอยาก
เออ
อย่างฮาไอ้เหี้ยอาจกลัวผีคนพิการนี่เหี้ย
ไปเร็ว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 มีใครเคยเล่นก่อนไหมแล้วพอจะรู้อะไร
กู
basic พื้นฐานอยู่ไหมโอเคนะ
ไอ้คืนแรกเราต้องมาไล่เก็บโปสเตอร์มีไฟจำกัดเราต้องปั่นไฟ
เฮ้ยไม่ต้องเล่าหมดดิ spoil นะเว้ยมันไม่มันนะเว้ย
เอาก็มึงถาม
ก็แค่บอกว่ามีพื้นฐานใช่ไหมก็ตอบว่าใช่ก็พอสิจ๊ะ
บอยเราจะเล่นมั่วเว้ย
ถ้าแม่กูด่ากูจะไม่เดินเข้าใจนะกูจะขอบอกว่าถ้าแม่กูเฮ้ยอันนี้ทำไมมันมีหัวใจมีไฟฉายปิด
นั่งดู
อ่ะไม่หัวใจคือมึงต้องดูกล้องคือถ้ามันยิ่งเยอะมึงจะโดนผีหลอก มึงต้องนั่งดูกล้องเพื่อให้ไอ้ค่าสติ
เฮ้ย มัน sneak peek ได้ด้วยเหรอ
ได้
อันนี้เราต้องทำอะไรมันบอกให้เราทำอะไร
เก็บโปสเตอร์แล้วต้องไปเก็บโปสเตอร์
ทุกคนดูดิยอตัวละครมันเป็นไงไอตัวผีที่จะจำอ่ะกูไม่เจอแล้วไอ้ก็ซิล่าห้อยตรงเต่งเนี่ยนะ
ไม่อันนั้นมันตุ๊กตาไม่ใช่
อ๋อนึกว่าของจริงไอ้เหี้ยเอ้ยเล่น
จริงมันอยู่กับกูของจริงมันอยู่กับกู
อะไรวะกูไม่รู้
มีประตูมีประตู
กูเจอแต่ก็ซิล่าห้อยตรงเต่งอ่ะ
ไหนวะ
มึงลองมาดูกล้องดิไออันหน้าเราเลยอ่ะมอสมึงดูดิ
เออใช่ใช่
ไอ้ก็ซิล่ามันไอ้ก็ซิล่ามันเข้าห้องได้ปะไอ้ก็ซิล่าเข้าห้องได้ปะ
ซิล่าห้อยตรงไป
ได้
โอ้แม่งไม่น่าแม่งไม่มันเลยว่ะ
นั่น
ใช้ไฟอย่างจำกัดนะทุกคนมาอยู่กับกูมาอยู่กับกู
เราเปิดอันนี้เราเปิดนี้เราเปิดนี้เปิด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 
ปิดปิดปิดไม่ต้องเปิดปิดไฟปิด
ปิดแล้วปิดแล้วกูปิดหมดแล้วกูปิดหมดแล้ว
ว้ายเลย
ไอเกม
ว้า
มึงจะฆ่าเราทั้งหมด
โอ้โห
ไอเกมมึงจะฆ่าพวกกูทั้งหมด
กูบอกให้ปิดกูลืมไปไฟแม่งน้อย
ไอเกมไอทรพี
ไอ้ <laughs>
ทุกคนที่จริงมันไม่ใช่แผนพวกผมมันเป็นแผนของไอเกมที่มันจะฆ่าพวกเราทั้งหมด
มันต้องหมั่นไฟเนี่ยความเชื่อเกมไปแคมป์ไฟไอเกมไปแคมป์ไฟ
เดี๋ยวกูไปเอง
มันอยู่หน้าแกมันอยู่หน้าตู้ไฟมึงจะไปทำไมล่ะ
โอ้ กูมาแล้วเพื่อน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 
ดูให้กูดู
ไอ้กดค้างไว้กดค้างเพื่อปั่น
เฮ้ยมาช่วยกูมาช่วยกูด้วย
นั่นแหละปั่นไป ปั่นไปปั่นไปเรื่อยปั่นไปเรื่อยอีกดอีค้างไปเรื่อย
มึงดูให้ด้วยว่ามาเปล่ามึงดูให้ด้วยว่ามันมาเปล่า
มันมามันมาห้องไอ้
มัน มาห้องพวกกูมันมาห้องพวกกูมันไม่ไปหามึง
มันไม่อยู่ตรงกูใช่ไหมเอาชัวร์ๆนะกูไปแล้วนะกูไปแล้วนะกูไปแล้วนะ
นี่ หาโปสเตอร์
มาเลยมาเลย
ไปแล้วนะ
เฮ้ยกูเก็บโปสเตอร์ด้วยเหี้ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มาเลยมันเลย
ทำไมก็อดซิลล่ามันน่าเกลียดจังวะ
มันอยู่นี่
มันอยู่ไหน
แกะอยู่กูแกะอยู่เฮ้ย
อยู่ฝั่ง มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
กูหมดชีวิตแล้วเนี่ยชีวิตกูหมดแล้วเนี่ยกูตายแล้วเนี่ย
ทางการ
เกมเล่นเป็นเดียวนี้
กูเป็นคนดูแล้วเนี่ยเมื่อกี้กูแก้โปสเตอร์ให้2อันแล้วนะขอบคุณกูด้วยกูสร้างบารมี
กูไปเก็บโปสเตอร์ต่อ
ขอบคุณครับ
ไว้ละ กูสร้างบารมีไว้แค่นั้นแหละมึงจะให้เกมเดินคนเดียวแล้วพวกมึงจะชิวๆ
ขอบคุณครับ
ในห้องพักใช่ป่ะ
มึงรู้ดีเนี่ย
กูเหลือแค่ชิ้นเดียว
แจ๋วอ่ะ
กูเหลือแค่ชิ้นเดียว
สี่อันสี่อัน
รู้ดี
สี่อันน่ะ
กูหาไม่เหลืออันเดียวแล้วเนี่ยกูหาสุดท้ายอยู่เนี่ย
มันจะ
กูไม่เห็นไงมึงก็เข้าใจว่ากูตายไหมเนี่ย
มามันมาไอ้
ไม่ไงถ้าเราหาโปสเตอร์ไม่ครบอะเวลามันจะไม่จบเวลามันจะไม่ให้เราไป
เอาแล้วเราจะไปไงอ่ะเอาชิบหายดิเอา
ตอนนี้ตีอะไรตีสาม
ไปไหนไม่รู้อ่ะ
อ้าว
อ๋อมันอยู่ห้องกลางมันอยู่ห้องในด้านหน้าออฟฟิศ
ไอ้ตุ๊กตาห้อยไอ้ตุ๊กตาห้อยมันอยู่ตรงตุ๊กตาห้อย
ปักมันเนาะ
มันหายบ้างมันกลับมาเดิมปกติแล้วมันไปห้องด้านหน้าตุ๊กตาห้อย
อ้าวชิบหาย
เฮ้ยเจอแล้วโปสเตอร์สุดท้าย
เย่ไอ้ตายโน
ไปอยู่ให้รอดถึง6 โมงมึงฟังนะ6 โมงวิ่งเลยไม่สนอะไรอย่าหันหลังมา
เฮ้ยมาแล้วปิดสิครับอ้าวตายหมด
เหี้ย
โอ้โหห้องตายไม่กี่ประตูละครับพี่ชายแม่งเลย
อะไรตรงเนี้ยตายหมดดิตรงนี้ตายหมด ตรงนี้ตายหมดตรงนี้ตายหมด
ไปเลยไปเลย
อันนี้คือตายหมดแล้วเหรอ
แม่งเลยตายแล้ว
เกม run เพื่อน Solo Leveling แค่สัก30 ก็พอแล้วมั้งเกมกูว่า30ก็พอแล้ว
กูต้องกลับไปห้องหลัก ไม่กูต้องกลับไปห้องหลักด้วยตอนนี้อ๋อไอ้มอสตอนนี้กี่นาทีแล้ว
50แล้ว50แล้วอีก10 วิ
10 วิ10 วิ8
ไปปั่นไปเลย
7 6
กูต้องแข่งกับหัวใจกูเนี่ยว่าอย่าให้มันไอ้นี่
5 4
สี่
3 2
สองเรียบร้อย
1ไม่ใช่
มอสวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ไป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 6 โมงแล้วไปไปไป ไอเกมมึงเปิดไฟได้ไหมมันมืดกูมองไม่เห็นว่ะเพื่อน
เปิดไม่ได้มันเปิดไฟไม่ได้
ไอมอสตายเหรอไอมอสตายเหรอ
ไอ้หมอเจอแจ็คพอต
ดักทางออกมันดักทางออกมันออกมาแล้วออกมาแล้วกูล่อออกมาแล้วไอ้เกมไป
เออ
เกมไปเลยเกมไปเลยเกมไปเลยเพื่อน ชนะคนเดียวเหรอเนี่ย
หมอเจอแจ็คพอต
ไอ้เหี้ยพวกเรา
เอ้ยหมอเจอแจ็คพอต
คือตอนนี้พวกเราเล่นกันตั้งนานคือเหลือคนเดียวโอ้โหตายว่ะเกมมึงหนีเพื่อนมึงทิ้งเพื่อนจำไว้ไอ้ทรพี
หมอเจอแจ็คพอตระหว่างทาง
โอ้ยเหี้ย30 ดอลลาร์ เจองานแบบนี้
จนจังวะ เงินหน่อยแท้วะได้แค่เท่าไหร่วะ30 ดอลลาร์10 ดอลลาร์เท่ากับ350โอ้ยแม่งเอ้ยวันละพันโอ้น้องแล้วก็ต้องมาเจียงตายนะน้องบ่าวมันไม่ไหวว่ะน้องโอเคครับทุกคนเราก็จะขอปิดคลิปไปด้วยการที่เราเล่นจบ chapter 2ไอเกมมึงเคยเล่นไหม
เคย
เดี๋ยวมึงดูนี่สิมันมี 6 7 อยู่
ไหนไอเด็กเบียวไหนวะ เฮ้ย 6 7 ไอ chapter 2มีอะไรเตือนครับเพื่อนเอ๋ยบอกหน่อยสิ
มีมาก
มีอะไรพิเศษ
<coughs> มันจะเหมือนเดิมแต่แค่มึงต้องลงไปชั้นใต้ดินอันนั้นแหละสยองของจริงเนี่ย
ไอพูดภาษาไทยวะเมื่อกี้ดีข่าวครับวัดสุส่งอะไรของมันอะ
วงสปิกะ
มันเป็นเสียงดนตรี
เฮ้ยตาอันนี้คือตาอะไรอะอันนี้คือตาอะไรตากุ้งยิง
เจอแล้วเจอกุญแจเจอกุญแจ
อ๋อตาและมันมีชีวิตจริงป่ะวะเพราะว่ามันมีอันเดียวที่มันตามันเรืองแสงอันนี้คือของจริงใช่ปะ
สวยสวย เวียงครับ
นั่นคือ Easter egg
หรอ Easter egg เหรอเนี่ย
บะอะกูหายไปไหนวะ
ดูกล้องอยู่ดูกล้องอยู่
ฮัลโหลเพื่อนเมื่อกี้ไปฟาร์มมาเราต้องไปทำอะไรต่อไป
ไปข้างล่างไปเก็บชิ้นส่วนตุ๊กตา
อ๋อมาแมนอันนี้เข้าได้ใช่ปะท่อเข้าได้ใช่ปะ
ข้างล่างกู ข้างล่างแนะนำว่าอย่าวิ่งนะ อย่างเดียวคืออย่าวิ่งเพราะมันจะมีตัวที่หูดี
เกมกูเจอหัวแล้วเพื่อน
อาจจะเพิ่งลงมา
เยี่ยม
ลงมาแล้วเพื่อน
ลงมากันหมดแล้วอ่ะ
เออมึงพูด
เออ
ขอบคุณพระจิตพระสงฆ์
ช้า ไอเกมเราขึ้นเราโอ๊ยตรงนี้มันมีท่อ
โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยู่ในห้องอยู่
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ตัวอะไรวะ
อะไรอะไรอะไร อะไรไอ้มอสกลัวอะไรไอ้มอส
ที่ตัวอะไรอะ
เฮ้ยมึงทำให้กูกลัว
ไม่รู้อ่ะ
อ่านไม่ออกอ่านไม่ออกอ่านไม่ออกไอ้มอสไอ้มอสอย่ารีบมอสมอสอย่ารีบมอสมึงปล่อยตากล้องเหงาปล่อยตากล้องเหงา
เพื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
อ๋อมึงอยากรู้ใช่ไหมเซอร์ไพรส์อย่างคืออะไรใช่มันมี2ตัว
ว้าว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 
อะไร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 
ข้างล่างนี้ไม่ได้มี
อะไรในท่อแอร์มีอะไร
ข้างล่างนี้ ไอตัวหนาม
มอส
มึงเห็นข้างล่าง
ที่มึงเห็น
บอกช้าเกิน
ไหมล่ะ
มันไปแล้วมอสมึงมาเปิดไฟให้หน่อยไฟแบตกูเหลือสองแบตกูเหลือสองเฮ้ยมันมี
ไม่
เฮ้ยเหลือสองชีวิต
กิ้งก่าอยู่ในท่อแอร์
เหลือสองชีวิต
กิ้งก่าอยู่ในท่อแอร์
รออะไรอ่ะ
มันโดน respawn อ่ะ
ไอ้เหี้ยกิ้งก่าแม่งสปอร์ต่อหน้ากู
กูหมดแล้วหมดมุกแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้คือที่อ๋อที่ถ่ายทำนี่หว่าเฮ้ย
เฮ้ยพลังงานเหลือ 28
เฮ้ย ไอ้มอสไอ้มอสไอ้มอสกูเจอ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 เดสเดสเดสเด
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
เฮ้ยไอ้เก็บหัวใจดูตัวหัวใจตัวเอง
สเดสเดส เดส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 
ดูหัวใจตัวเองด้วยนะ
แอมอ่ะ
กูตายแล้วเพื่อน
ดูหัวใจตัวเองด้วยนะ
โอ้ฟัก
กูขอโทษกูไปแล้วชีวิตหนึ่ง
โอ้ฟัก
กูพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วมันเป็น
ก็ไปเลย
map ที่ผมไม่อยากพูดเยอะว่ะ เจ็บคอ
แล้วก็กลัว
ใช่และยังไม่มีใครคุยกับกูเลย
อยู่ตรงไหน
ไฟจะดับแล้วด้วยอ่ะไฟจะดับแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูไปปั่นให้เดี๋ยวกูไปปั่นให้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วปิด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 
ระวังนะ
โอ้ขอบคุณเพื่อนรู้ใจดีจริงๆเลย
รู้ใจประกันภัย
เกมกลับมาแล้ว
ที่เจออยู่
เจอตัวเชี่ย
เพื่อนแค่นั้นพอเกมแค่นั้นพอเพื่อนกลับมาเพื่อนกูดูให้อยู่กูดูให้อยู่
อยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ย
ไปเข้ามา
มีข้างหน้าข้างหน้า มึงรอไปก่อนมึงรอไปก่อนมึงรอไปก่อน
แย่แล้วแย่แล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วโดนภาพหลอนแล้ว
กลับเพื่อนกลับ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 มาส่องกลับมาส่องมอสกลับมาส่องมอส
กูหลงกูหลง
ไอเกมไม่ต้องแล้วเต็มแล้วเกมเอ้ยกลับมาเพื่อนลูกเอ้ยเป็นห่วงมันหนัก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 
เร็ว
กูตายลอยกูตายลอย
เหลือทุกชิ้นส่วนเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมด่านนี้มันยากจังวะ
เหลือตั้ง 4อ่ะ
น่าจะไม่รอดหรอกกูเนี่ย
ตอนแรกกูนึกว่าจะง่ายๆทำไมมันยากอย่างเงี้ยและนี่คือกูเจอ Easter egg ใช่ปะ
ได้ตรงนี้มันพังนะ
ได้ข่าวละ
เจอชิ้นส่วนอะไรอ่ะให้เรียบขึ้นมาประกอบดีกว่ากันตายไว้ก่อน
เริ่มไม่กลัวแล้วเริ่มไม่กลัวแล้วเริ่มหัวร้อนแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่แค่
กูเริ่มอยากออกจากตรงนี้แล้วกูเริ่มอยากออกจากไอ้ท่อระบายปัญญาอ่อนนี้แล้วกูออกไม่ได้สักทีเนี่ยช่วยกูด้วยดิ
ยัง
เฮ้ยแป๊บนึงกูขอถามหน่อยกูต้องขึ้นทางไหนวะกูลืม
พ่อมึงตายสัตว์กูจะทำยังไงนะ
กูไม่ต้องการการขึ้นแล้วกูต้องการการหนีตาย ทำไมไอตัวหนอนนี่เราจะหนียังไงวะไอตัวคานนี่เราต้องหนียังไงวะ
ก็วิ่ง
เฮ้ยแบตเหลือ17กูไปก่อนเช็คข้างหน่อยเช็คข้างหน่อยมอสเช็คทางหน่อย
ไม่มีอะไรแล้วจะหาอะไรไม่เจอเลย ไปเลยไปเลยไอ้เหี้ย
กูไปอยู่เพื่อน
ก็มึงจะตายใช่ไหมแต่พวกมึงก็ไม่ได้เก็บชิ้นส่วนให้กูเลยอ่ะคือกูนั่งเก็บชิ้นส่วนคนเดียวแล้วอ่ะ3 ชิ้นขนาด
มึงหนี
มอนแม้แต่เดียวคุณ
หนีได้มันอยู่ห้องขวามึงกำลังไปหามึง
ฮะ
อยู่ไหนนะ
มึงกำลังไปหามึง
แล้วกูจะออกยังไงอ่ะ
เดี๋ยวกูลงไปหาเองก็ได้สองชิ้น
มันไปยังเกมมันไปไอ้มอสไปยังไอ้มอสไปยังพัก
แม่ง
ไป
เกมนั่ง
กูหาหนีมาเลย
เกมมานั่งชิวเกมมานั่งชิว แป๊บนึงเพื่อน
หนีห้างไอ้นี่มาไป
กูปั่นไฟอยู่เปอร์เซ็นต์แม่งลดโคตรเร็วเลย
มอนไอ้
มันอยู่แทบ
มอนเปิดประตูไอ้ใครปิดวะ
ฝั่งไหนวะ
กูไปอีกฝั่งนะกูไปอีกฝั่งนะ
เอามา
อยู่นี่ อยู่ตรงนี้
อ๋อไออาจจะรู้ไหมทำไมไฟมันหมดเร็วอ๋อไอ้มอสแม่งเล่นแม่งล่อปิดสองฝั่งไง
เพื่อนมึงอยากรู้ไหมข่าวดีตอนเนี้ยอยากรู้ข่าวดีปะ
อะไรวะ
กูตาย
กูมีข่าวร้ายกูมีข่าวร้ายกูมีข่าวร้าย
<laughs> กูมีข่าวดีไอ้นั่นมีข่าวร้าย
ไม่เป็นไรด่านไอ้แบบนี้ถ้าเล่นไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร
แป๊บนึงนะตอนนี้แม่กูกำลังทำหมูกระทะอยู่ว่ะ
แป๊บนึง 7 4
รู้สึกว่าเย็นนี้จะกินแซ่บว่ะอาจจะเอา
เหลือ 7 4
กินแซ่บ
มากินยั่วตรงนี้ด้วย
กูหิว
อาจจะเอามากินแบบ
ตอนนี้กูจะ เจอทั้งขาทั้งตัวละ
มึงเอาไปใส่ก่อนดิมันเหลือ2อันสุดท้ายเนี่ยไปดิ
เอาไปต่อยเลยไปต่อยเลย
ไอ้หมอนขึ้นมาเลยหมอนขึ้นมาเลย
มาเจอกูมาเจอกูมาดักห้องกูไอ้เหี้ย
เข้ามาเข้ามา
เฮ้ยกูไม่อยากเล่นแล้วเร็วพวกมึงรีบจบกูจะได้ไปกินข้าวเว้ยเพื่อน
อีแซ่บ
เออหมูกระทะเว้ย หมูกระทะ
ไอ้เชี่ยข้างบนมันไอ้ตัวข้างบนมันอยู่ไหนก่อนเถอะ
ไม่มีใส่ไปก่อนเถอะป่ะ
ไม่รู้เจอ
ไปเนี่ยกูขอส่องก่อนกูไม่ไหวสติแม่งบ้าแล้วตอนนี้
ไอ้เกมมันคานไปหามึง
เรียบร้อยวิ่งหนีรออะไรอ่ะ
ส่องไฟด่วนเลย
ไอ้มอสเตรียมดูไฟเดี๋ยวกูปั่นไฟให้
เฮ้ยตาย
ระวังหลังระวังหลังมันขึ้นมามันขึ้นมา
เรียบร้อย
โอ้โหมึงเอามึงคนเดียวก็ได้ไม่ต้องเอากูมาด้วยไอ้สัสคือแม่ง
แบตเพิ่งได้แป๊บเดียวเองเกม
กูมา
ห้ามวิ่งเกมห้ามวิ่ง
ไอ้ยี่มันขึ้นมาได้ไงอ่ะ
คือ จิตใจมึงโหดร้ายมากว่ะ
มันน่าจะเพาะใส่ของหมดแล้วมันเลยขึ้นมาได้
ใจไม่ได้
ไอเกมมึงหันหน้าอีกฝั่งนี้กูเห็นแต่กำแพง เออพวกกูเห็นมาแล้วมาแล้ว
หลังหลัง
อ๋อไอตัวที่มันสร้างใช่ไหมไอตัวที่มึงสร้างใช่ปะไอตัวที่มึงสร้างใช่ปะ
โอ้ อะไรก่อนนะ
มันต้องมองมันต้องมอง
เฮ้ยกูขอถามหน่อยถ้าเราสร้างไอ้นี่ขึ้นมาแล้วมันทรยศแล้วเราจะสร้างมันทำไมวะ
เออ
กูไม่รู้หัวหน้าสั่งมา
Get back to work ไอ้ดำ
เฮีย แล้วเหลือแล้วคืออะไรไหม แล้วเหลือแค่มึงคนเดียวอะเกม
และมึงรู้เปล่ากูอยากให้มึงชนะมากเพราะกูหิวข้าวเว้ย
นานไหมอ่ะ
กูพนัน10 บาทว่าไอ้เกมตาย
เร็วมึงจะได้กลับไปเล่นแบบ
กูนัน10กูนัน10 บาท
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูเอาไปให้
ไอเกมตาย
โอ้โหมันเข้ามาในพวกนี้ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยชั่วโมงนึงแล้วเฮ้ยคลิปมันชั่วโมงแล้วกูขี้เกียจตัดเว้ย <laughs> ขี้เกียจตัดเว้ย ขี้เกียจตัดเพื่อนเฮ้ย
อุ้ย
มึงกลับเลยมึงกลับเลยมึงกลับเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอชีวิตสุดท้ายเหรอเนี่ย
เรียบร้อย
เฮ้ย
ตายหมด
เฮ้ยอย่าบอกว่ากูต้องกินข้าว
ไป
อย่าบอกว่ากูจะไม่ได้กินข้าว
ได้ไปแดกข้าวกูก็หิวข้าว
โอเคครับทุกคนก็จบไปด้วยการที่พวกผม
ไปเลยไปเลย
fail mission fail นะครับแต่กูขัดและไอตอนจบคือมันจะมีแค่นั้นใช่ไหมกูไปกินข้าวแล้ว
กูขอแดกข้าวกูหิวข้าว อ่า
โอเคครับทุกคนก็แยกย้ายเท่านี้แหละหิวข้าวอ่ะ
ตอนนี้เราจะออก เย
ไหวไหม้
กินข้าวแยกย้ายใครเป็นเกย์ออกคนใครออกจาก Discord เป็นคนสุดท้ายไปเว้ยใครออกจาก Discord สุดท้ายเป็นเกย์
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
รีบออกเลยรีบออกเลยทุกคนรีบออกกันแล้วโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วครับเจอกันครับบ๊ายบายอย่าลืมครับไม่มีเกมผีแล้วครับยกเว้น
เอ๊ะ
วันฮาโลวีนบายไหนวะนี่ เฮ้ยหรือว่าจะอีกรอบนึงกูถามตามตรงกูอยากกูเข็ดใจมากเลยอ่ะ
ไม่อยากเล่นอีกรอบไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูอยากเล่นเลยเฮียมึงไม่ได้ทำอะไรอ่ะอย่าเล่นเลยเชื่อกู
กูไม่ได้ทำอะไรไง